วัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมาใน EP ที่ 22 แล้วนะคะ วันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะจะส่งให้แบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ สามารถโอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ จะส่งให้แบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะ พี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องรพีได้เลยนะคะ300 บาททุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5เลยนะคะ รายการที่5นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ พี่ๆสามารถเลือกเก็บปลายทางหรือเลือกโอนได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจแล้วรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่9นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 เลยนะคะ รายการที่ 10 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องน้องระพีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ เรียมตลับไม้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 15 นะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการกันได้เลยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 16 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 18 เลยนะคะ รายการที่ 18 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 เลยนะคะ รายการที่ 19 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เรียมกรอบพลาสติกให้พร้อมใช้งานกันเปิดหน้าเปิดหลังกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 เลยนะคะ รายการที่ 21 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระกู่วัดบางกระทิงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ300 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆรีบทักรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะเรียมกรอบพลาสติกให้พร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ ก็จะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเตรียมตลับให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ ไปต่อกันที่รายการสุดท้ายของ EP นี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นชินราชอินโดจีนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จะส่งให้แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนสามารถโอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ